หน่อยไปปิ้งกล้วยนะ
เออ
แบบมันก็ติดตามหากันนะ
เพื่อได้เห็นเพื่อน
อันนี้สร้างอยู่ไอ้อุบลมาเฮ็ดให้
บอก
คนเขามีเครื่องมือตัวนี้แต่ว่าดึงสายนี่ก็ พวกผมเนี่ยดึงสายให้เขา พวกเขามาจำให้นะ
อือฮึ
เขามีเครื่องขันเครื่องหยังเขาเขามาขันให้ ออกแบบให้เขาเขามาขันให้
บอกของเล็บของเล็บมันมันมันบ่ได้นะมันบ่ได้นะเราได้กำลังหาคนหาเฮ็ดน้ำหา
แต่ว่าผมว่า ผมเสียดายนะ เพราะว่ามันได้แค่ระยะเวลาแค่ปีหนึ่งสองปีแล้วมันแถบคนมา
หาคนตัด
มันดีตรงที่ว่าอยู่นี่นี่คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาอยาก
มาตัดให้
เกี่ยว เขาอยากเอาไปงัวควายกิน
อืม
ท่านผู้ชมครับนี่คือโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลนะครับ
แบบของของเล็บมันก็ยากสูงเนี่ย
ได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมมาเที่ยวชม
แล้วก็เลย ให้คนที่เขาเลี้ยงงัวมาตัดให้แน่วะ
ยาไว้
ก็ยาไว้ประเทศยาไว้มาตัดให้
มากินอยู่ดูฟัง นะครับ ที่นี่โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลแซบบ่บักซิดา
แซ่บหลาย
ปลอดสารพิษ
ฝรั่งปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ บักสีดา
บักซิดาบ้านเฮ้าพี่น้องเอ้ย
ฝรั่งกิมจูนะไม่ใช่ฝรั่งสีดาบักสีดาเลย
สวยมากครับท่านผู้ชมครับ
อืม
โคKhok Nong Na สันติศึกษาโมเดลที่ปางกู่ศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ
สาธุ
ของโยมก็ต้องสวยอย่างนี้เหมือนกันอนาคต
ของโยมพี่เล็กอยู่ที่ไหน
อยู่ที่รัตนบุรี
รัตนบุรีสุรินทร์
สุรินทร์ค่ะ
บ้านแก่
อยู่บ้านแกอยู่ไม่ใช่อยู่บ้านกังเก่า
บ้านกังเก่า
ตำบลแก
เอาละเห็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จแล้วการปลูกแบบผสมผสานคิดว่าจะกลับไป บูรณาการพัฒนาศูนย์ตัวเองยังไงครับ
จะไปซื้อต้นไม้แล้วก็มาปลูกค่ะเพราะว่ากล้วยเราลงเต็มแล้ว
อือฮึอือฮึ
แล้วมะพร้าวเราก็ปล่อยมันขึ้นของมันไปแต่ว่าของเราต้องมาปรับปรุงน้ำเพราะว่าน้ำเรา
อือฮึ อืม ไม่ค่อยมี
น้ำเรามันมันมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อสังคมจะไปดูให้
มันเป็นอย่างที่บอก ใช่
โคกหนองนาธนาคารน้ำ
เพราะว่า ของเราปัญหาเรามันมันอยู่ที่น้ำอยู่แล้วเพราะน้ำเรามันมันเราไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะสะดือน้ำเนาะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วเรามันมีแต่ทราย
ครับโอเคไม่เป็นไรท่านผู้ชมครับเราเดินไปเรื่อยๆไปดู
ไถหน้าว่าดันขั้นแท่น
โคกหนองนาธนาคารน้ำครับ
ไงผมพุ่น
โอ้ดันเลยดันเลย
ตำรวจนะ
โอ้
กันใน
พระอาจารย์คะ
ห้วยความนี่
เนี่ย
แล้วมี is a friend from Holland นะครับ Mister Mister
Holland, yes.
Yeah Mister Alex
How are you doing?
นายมิสไข่
Mister Kai
มิสโอ๊ตนะ
Mister Kai Owner
พี่ไก่พี่ไก่เรียกพี่ไก่
พี่ไก่พี่ไก่ครับ
อืมเดี๋ยวโยมทำ
Well I'm
แหม
yes sir wow everything okay with you sir
Yeah, busy day working.
Busy day working man. Alright, don't worry. I take I take พี่เล็ก to see around the Khok Nong Na satisfaction.
Oh, thank you very much.
Yep,
Thank you very much.
she like it very much, sir. See you next time.
Yeah. Have a nice day.
Alright. Thank you. You too, sir. Bye bye. ท่านผู้ชมครับ
อืม
ภรรยาเห็นของดีก็โทรเรียกสามีให้มาเบิงน้ำกัน โอ้อ่อนซ่อนท่านผู้ชมอืม พี่เล็กคอนสามีที่ฮอลแลนด์ครับ อยากให้เห็นอยากให้เบิ่งว่าโคกหนองนา งามส่ำใดเพิ่นว่าครับ แต่กี้ผัวก็บ่เข้าเอาใจดอกครับ สามีก็บ่ค่อยเห็นนำเพิ่นว่า ไปไปมามาเฮ็ดโคกหนองนาแล้วก็โอ้ย พอเพิ่นเข้าใจเพิ่นเห็นแล้วก็ อ่อนซ่อนไปนำกันอ่องล่องอ่องลองพ่อแม่พี่น้องไอ้บาทนี่ครับ นี่ครับ โคกหนองนามันสิขยับขยายไปทั่วโลกได้บัดนี้อืม ผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดโคกหนองนาก็ฟ้าวมาเด้อพี่น้อง อืม เงินทองที่เก็บไว้ก็อย่าสิ เอ่อเอาฝากธนาคารอย่างเดียวครับ ให้มาเฮ็ดโคกหนองนาเอาไว้ อืม ครับ
Kan man see here banana der so viel aus. Can you see? Yeah, that is banana, banana.
วันนี้
ผักบุ้งเยอะแยะเลย
โอ้ย
พี่วิทยา
จะได้คือบ่ฟังอยู่วะ
พี่วิทยาก็เก็บผักบุ้งมากินเด็กจ้ะผัดผัดผัด
ท่านผู้ชมครับ โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล ความสวยความงดงามครับกำลังเกิดขึ้นที่นี่ปางกู่ศรีสะเกษครับ สวยงามมากท่านผู้ชมครับ
ไอ้อันนั้นลงก็ลงบ่ได้มัน หนักเด้อน้ำหนักเด้อครับเด้อ
เขาเลย
มีเกาะด้วย
บ่ได้เบาเด้อน่ะ พอลงอยู่พุ่นนี่นี่ก็ งามไว้ครับผม ได้น้ำพร้อม
มันคือต้นโพครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับ
อยากจะปลูกต้นโพไว้ต้นหนึ่งแล้ว
ฉีดยาคุม
ครับ นี่ทำนาปังด้วยใช่ไหมครับ
นี่พรุ่งนี้ใครโทรโทรมา
ได้ได้บ่เต็มที่นะครับมัน
ทำนาปีนาปังท่านผู้ชม
น้ำหนักเกินไป
ไม่อดน้ำครับ ทำนาปีนาปังนาปังก็อดน้ำเยอะไปใช่ไหมครับ
สำคัญ กับนกน้ำเด้อครับ
โอ้ทั้งนกทั้งน้ำใช่ครับ
อาหารให้หาเป็นอาหารเขาซะ
เออเพิ่นว่าคติคติภาพได้สร้างคติภาพ
ครับ อืม ท่านผู้ชมครับ สวยงามมากครับนี่หนึ่งปี อุโมงค์ต้นไม้หนึ่งปีครับท่านผู้ชมครับ ดังที่ท่านจะเห็นว่าถ้าหากเราทำโคกหนองนาเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้น
ปลาก็บ่หน่อย
ครับ ใช่แล้วแต่ถ้า
สามโดด
ถ้าชาวบ้านนะครับ ที่เขาไม่ทำโคกหนองนาท่านผู้ชมครับ ดูสิครับ
เขา
ก็ ไม่มีอะไรครับ
ไอ้ที่เขาเฮี้ยน
ก็จะมีแต่นาเปล่าๆอย่างเงี้ยครับหนึ่งปีผ่านไปสิบปีผ่านไปก็เหมือนเดิม
หลาย เกี่ยวแล้วบัดนี้ มันเฮ็ดยาก
ยิ่งทำยิ่งจนครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่
คนมาเกี่ยวซอย
พวกเราห่วงใยกันว่าจะแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างไร ถ้าเกษตรกรไทยไม่ปรับ
ไป เราลองเท้าเหมือนที่เขามาตกปลาของฝรั่งเขาตกปลาน่ะแม่
mindset ครับ ดังนั้นวันนี้พาท่านผู้ชมได้เห็น
เขา โยแม่ก่อน
ครับตัวอย่าง
เอาเจ้า เขาต้องเอาแบบ
นี่คือ
นะ
สุดยอดเลยครับ
ข้าวจะได้เนี่ยถ้าบอกพอมันเกี่ยวเดี๋ยวแล้ว
แต่ ได้ดีดีตรงที่ว่าเฮาอาศัยว่าเฮาได้ฟางนี่ต่อฟางคือ
แต่เขาไม่เกี่ยวได้เลย
ว้าวครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เกี่ยวกับธนาก็เกี่ยวแล้วครับผม
กล้วยหอมทองครับท่านผู้ชมที่โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล
มันมันคือครับผม กล้วยชุดแรกมันก็เลยบ่ทันตึงครับปานใด บัดชุดสอง
ครับ โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล ตะเว้นกำลังสิตกดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามงามงาม
ตกแล้วกำลังตกแล้ว ตกแล้ว
ครับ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  ท่านผู้ชมครับ วันนี้ มาดู โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลครับหนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณวิทยาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็
ของแรกของแรกดอก
คุณพี่เล็ก
จะมาประมาณ
จากฮอลแลนด์ครับมาเห็นและตื่นเต้นมากเลย สวยงามมากครับ เล่าให้ฟังซิคุณเปิ้ลว่า ข้างๆเนี่ยเขาไม่ทำแล้วเป็นยังไงครับ
เออถ้าเจอสภาพภัยแล้งก็แล้งจัดครับผมพระอาจารย์
อืม
คือหนึ่งคือแล้งจัดสองคือจัดการน้ำไม่ได้ถ้าน้ำมาก็ท่วม
ครับ ท่วม
ครับควบคุมระบบน้ำไม่ได้ครับพระอาจารย์คือ
อื ม
คือเห็นชัดเจนระหว่างโคกหนองนากับที่นาข้างๆครับพระอาจารย์
ครับและตกลงโคกหนองนาก็ต้องดีกว่า
เวลิกูดครับผมดีกว่าครับผมครับ
very good ดีกว่าท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นหลักฐานของความ จริงที่ เราได้ทำโคกหนองนาแม้จะต้องลงทุนบ้างก็เป็นธรรมดาท่านผู้ชมแต่ แต่คุ้มค่าครับคุ้มค่าโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลตัวอย่างของความสำเร็จในวันนี้ครับ
อาจารย์เมตตาไปเลยปีให้พระอาจารย์นะ
<laughs> ครบปีแล้วโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลครบปีแล้วท่านผู้ชมสวยงามมากไม้สักไม้ยางนามะฮอกกานี โอ้โหไม้อินทนิน กล้วยโอ้โหทุกอย่างครับผมแฮปปี้มากเลยครับ ปีเดียวครับฟางสำคัญมากครับลูกต้องห่มฟาง
ฟางสำคัญกับฟาง
ครับท่านผู้ชมครับ ผู้ดูแลคือคุณเปิ้ลบอกว่าฟางสำคัญมากหลวงพ่อ ใช่ครับ แล้วก็การดูแลรักษาการปลูกครับสำคัญด้วย นะครับกล้วยเป็นร้อยๆพันๆเครือแล้วมั้งผมว่าเนี่ยที่นี่โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลครับ ท่านผู้ชม ต่อยเพิ่นครับสุดยอดเลยครับไม่คิดว่าท่านดร.หรรษาธรรมหาโสท่านจะตัดสินใจลงมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของท่านครับพวกเราทุกคนก็ภูมิใจในบารมีที่ท่าน ที่ท่านตัดสินใจทำเช่นนี้ครับท่านผู้ชมครับ มีกุฏิ ไว้เป็นที่พักสงฆ์ครับในป่าเล็กๆสวยงามครับ ท่านผู้ชมครับเรามาปิดกล้องมาดูกล้องเออขอโทษมาดู กุฏิของศาสตราจารย์ดร.หรรษาธรรมหาโสครับ วันนี้กุฏิท่านอยู่กลางป่า ที่ท่านสร้างขึ้นมาเองกับมือครับ กุฏิของท่านศาสตราจารย์ดร.หรรษาธรรมหาโสครับ เนี่ยท่านอยู่กลางป่าภาวนาอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้ เรายังไม่มีไฟฟ้าครับเราใช้โซลาร์เซลล์ ท่านก็มาประจำอยู่เรื่อยๆและปีนี้คาดว่าท่านจะมาจำพรรษาที่นี่ด้วย ท่านผู้ชมครับเราขึ้นมาดู บนชานชลากุฏิของท่านนะครับ สวยงามมากท่านผู้ชม วันนี้ มา มาตอนเย็นๆครับ ออกจะค่ำไป ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วครับเกือบหกโมงเย็น แต่เห็นสภาพความร่มรื่นความชุ่มชื้น ความสวยงามความเย็นใจเย็นกายครับนี่คือสัปปายะสี่ครับท่านผู้ชมครับ สถานที่สัปปายะบุคคลสัปปายะธรรมะสัปปายะ สถานที่นี้ก็ถือเป็นที่ ฝึกภาวนาแล้วก็ทำเป็นโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวังนะครับหรือโคกหนองนาธนาคารน้ำ ตามแนวทางพระราชดำริครับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ภาคภูมิใจที่ได้ออกแบบถวายและก็ควบคุมการขุดโดย อาตมาภาพพระอาจารย์ดรสังคมครับ ท่านผู้ชมครับเราคงจะต้อง ขอเวลาและก็ จากลากันเพียงเท่านี้ หากท่านสนใจมาดูของจริง มาดูสภาพที่เป็นของจริงนะครับก็ขอเชิญที่ วัดท่าคอยนางนะครับมาถามใครก็รู้ ปางกู่ศรีสะเกษ นะครับที่นี่โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล
ท่านนะคะ ผู้ดูแลสวนของคนนี้
สวยมากครับ
ชื่ออะไรนะคะจำชื่อไม่ได้แล้วชื่อเปิ้ล
ผมชื่อเปิ้ลครับผม
ดูแลอยู่ตรงนี้
ครับผม
ดูแลพระอาจารย์
ด็อกเตอร์นะ
ท่านท่านท่านอยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้ท่านอยู่วัดใหม่ยะแป้นที่
รถหน่วยเปิ้ล
ที่กรุงเทพครับ ท่านท่านจะไปไปมาครับผม
อ๋อ ค่ะท่านอยู่มตรอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ท่านเอ่อเป็นเอ่อ อาจารย์สอนที่มตรด้วยแล้วก็เป็น ผู้ในการหลักสูตรการศึกษาครับผม
อ๋อท่านเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร
สวยมากครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือบ้านเกิดท่านเนาะ
ครับ
ใช่ครับผม
อ๋อให้
พระอาจารย์สังคมกำลังพาท่านเดิน
บ้านเกิดเขาก็จะ
ทะลุ ลัดเลาะ
ท่าน
อุโมงค์ต้นไม้ครับหนึ่งปี
นี่คือปีนึง
นะครับอุโมงค์ต้นไม้แค่หนึ่งปีครับท่านผู้ชมสวยงามมากครับ
ส่งกลับมา
อืม
เขาก็ยังกลับมาดูแล
ครับ
เราตัวเล็กๆไม่น้อย ได้กลับมาดูกลับมา พัฒนาอีกจุดเล็กๆของบ้านเราเราก็ดีใจ
ครับสวยงามมากท่านผู้ชมครับ
เมื่อกี้เดินเข้าไปในดง้
โอ อ่อนซอน
เอ่อ
อ่อนซอนครับอ่อนซอนครับ
เรื่อง เก็บเก็บก็ ได้ปุ๋ย
สวยงามมากครับ
นี่ก็ช่วย
อุโมงค์ต้นไม้
ชื่อว่าอัดเม็ด ครับ เอ่อบ้านผมผลิตเองนะครับกระสอบละร้อยห้าสิบบาทครับห้าสิบกิโล ขายของครับอาจารย์
โอ้โห
สวยมากครับท่านผู้ชมครับ
เอาแนะนำมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พวกที่พวกเรียกปุ๋ยแล้วนะ
เออ ชื่อว่าอัดเม็ดกระสอบละร้อยห้าสิบบาทแล้วตัวอย่างที่อยู่ในในตลาด
อืม ใส่แล้วมันจะเหมือนกับปุ๋ยเคมีใช่ไหมแต่ว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพ
เออไม่ไม่ถึงปุ๋ยเคมีแต่ว่ามันมันจะปล่อยธาตุอาหารแต่ช้า
ค่ะ
แต่ว่ายั่งยืนนะครับผม
ค่ะ
คือมันไม่กระทันหันนะครับนะ
จ้ะ
คือมันค่อยๆ
เราต้องพัฒปรับปรุงไปเรื่อยถ้าคนที่เคยใช้
ครับค่อยๆปลดค่อย
ถ้าคนที่เคยใช้สารเคมีอยากจะลองเปลี่ยนเนาะ ได้ใช่ไหมคะ
ครับได้เลยครับผมกระสอบละห้าสิบบาทครับ
ผมว่าเออจะซื้อนี่ดีกว่า
อันนี้เรา ข้ามซุ้ม
ก็ ค่อยๆปรับปรุงของเรา
ซุ้มผัก ซุ้มต้นไม้
ผักนะคะ
เข้ามาครับ
โอ้นี่เก็บกินได้หลายอย่างเลย
ผ่านซุ้มต้นไม้เยอะแยะเลยท่านผู้ชมครับ
เก็บได้ไหม
นี่คือความสวยงาม
เก็บครับเก็บ ตัวเฮียครับผมบ้านผม
ครับ
เอ้ยถั่วเขาเรียกถั่วอะไรนะถั่วแปบไม่ใช่เขาเรียกถั่วอะไรเนี่ย
ครับ
แต่คือก็จะเปลี่ยนใหม่เร็วๆนี้ครับเพราะว่ามัน
แข็งแล้ว
มันเอาไม่อยู่เพราะว่าค้างมันค้างมันเป็นพลาสติก ไม่ไผ่
แต่ว่าไม่รู้จะอยู่ได้กี่ปี
ลอดอุโมงค์ต้นไม้ครับ <laughs> ครับท่านทำ อุโมงค์ต้นไม้เอาไว้ครับ อุโมงค์ผัก ครับ
ป่า
อืม ครับท่านผู้ชมครับ เราคงจะมาปิดกล้องกัน ที่นี่ครับสะพาน สะพานอะไรเอ่ย บางคนเรียกสะพานรักสารสินนะ บางคนเรียกสะพานรักปรางกู่ Khok Nong Naสันติศึกษาโมเดลครับท่านผู้ชม ตรงนี้ อาตมาภาพยืนอยู่ที่จุดชมวิวแล้วก็ศาลาอบรม Khok Nongนาสันติศึกษาโมเดลครับวันนี้ ปิดกล้องด้วยคุณเปิ้ลครับคุณเปิ้ลอยากจะฝากบอก อ่าผู้ที่ชมรายการ YouTube ของหลวงพ่อสังคมว่ายังไงคิดว่า Khok Nongนานี้มีประโยชน์ไหม
เออ โคกหนองนานี่ถือว่ามีประโยชน์มากครับผมประมาณว่าคือเราต้องรัก รักธรรมชาติรักสิ่งที่ที่เห็นแล้วคือมองมองเราคือเราต้องมองอนาคตว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าเราปัจจุบันก่อนครับพระอาจารย์อย่างอย่างเช่นของพระอาจารย์นันสาเนี่ยโคกหนองนาสันติศึกษานี่ก็ถือว่าเห็นชัดเจนเลยว่า เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนครับผมสร้างสันติภาพให้กับโลกครับพระอาจารย์ครับ
ความร่มเย็น
ครับความร่มเย็น
มีกินมีอยู่มีใช้
ครับมีกินมีอยู่มีใช้มีแบ่งปันครับพระอาจารย์
ครับมีแบ่งปันด้วยครับท่านผู้ชมครับอีกคนหนึ่งคือคุณพี่เล็ก มาจากฮอลแลนด์เลยมาวันนี้ดันด้นมาจนถึงโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล
ค่ะ ดีใจมากเลย
อยากจะฝากว่ายังไงครับ
อยากจะฝากจะบอกว่าคือถ้าใครอยากจะสนใจจะทำโคกหนองนาจริงๆแนะนำให้มาเรียนรู้กับพระอาจารย์สังคมนี่เลยค่ะ เอาจริงๆนะ
รับรองไม่ผิดหวัง
รับรองไม่ผิดหวังคือเล็กจะบอกว่าเอาประสบการณ์อย่างเล็กเล็กคือความรู้ยังไม่เยอะไงพระอาจารย์
อืม อือ
แค่หยิบจะเขาเรียกอะไรนะ รู้เล็กๆน้อยๆแล้วไปทำ
อือฮึ
มันก็ได้ส่วนหนึ่งนะแต่มันยังไม่ได้ดีเท่าของพระอาจารย์ยังไม่ใช่ค่ะ
ครับ ยังไม่ได้ perfect และสมบูรณ์
ของพระอาจารย์นี่แบบ
ครับ
professional original professional เพราะ
ขอบคุณมากอยากจะฝากคนที่อยู่ต่างประเทศว่าไง
เพราะพระอาจารย์นี่คือ นี่ค่ะ
ต่างประเทศมา
แล้วก็เป็นอยู่ต่างประเทศนะคะ
อือฮึ
และอยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็มา มาปีที่แล้วก็เพิ่งจะรู้จักคำว่าโคกหนองนา แล้วก็เนี่ยได้มารู้จักพระอาจารย์สังคม เพราะว่าท่านเป็น original โคกหนองนาเลย ผู้ก่อตั้งผู้ริเริ่มผู้คิดสะผู้คิดผู้ออกแบบผู้ทำลงมือทำมาแล้ว คือท่านมีประสบการณ์มาจริงๆและท่านรู้จริง
ดังนั้นวันนี้ใครสนใจก็มาจะออกแบบให้ฟรี
นานมาก
ออกแบบให้ฟรีด้วย
พระอาจารย์ท่านบอกออกแบบให้ฟรีแล้วออกแบบสวยมากเมื่อกี้ไปแล้วบอกเสียดายของเราเลย เพราะของเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับท่าน
ของเรานี่พระอาจารย์รับปากไว้แล้ว
จะไปดูให้ท่านผู้ชมครับ วันนี้คงต้องปิดกล้องเพียงแค่นี้เนาะค่ำแล้ว
ค่ะเริ่มมืดแล้วเรากว่าเราจะถึงบ้าน
ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับรัตนบุรี แต่เราจะต้องไปดูอีกสองไร่สองไร่พอเพียงยังไงสองไร่โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลเช่นกันที่
ขอบพระคุณพระอาจารย์มาก ค่ะ
วัดท่าคอยนางท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนา ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลายที่อุตส่าห์ดูจนจบครับสิบห้านาทีสิบห้านาทีสี่สิบหกนาที เออสี่สิบห้านาที
เดี๋ยว
จะเอาสิบหกนาทีไปเลยท่านผู้ชมครับ
นี่คือ
Thank you very much for your watching and keep
ว่าความ ที่ที่
give a time for
เดินดูแล้วดินของ
watching โคกหนองนา
ที่นี่เหมือน
ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร
ที่ท่าน